ส้มมาสวัสดี เอฟ ซี วันอาทิตย์ครับ ทุกคนคงสงสัยว่าทำไมน้องอยู่แบบนี้ คือ ตั้งแต่เมื่อวานที่ว่าแม่เอาเขามาไว้ที่บ้าน พอมาถึงก็คือแยกให้อยู่ในกรงเนาะ เพราะว่าเรารู้อยู่แล้วว่าเอามารวมกับเพื่อนๆไม่ได้ แต่ก็เหมือนอย่างที่เคยบอกว่าส้มมันเป็นเด็กขี้กลัวค่ะ คือตั้งแต่อยู่กับหลวงพ่อแล้วล่ะ มันจะเป็นเด็กที่ ไม่ค่อยสุงสิงใคร แล้วก็อยู่แต่ในกุฏิ อยู่แต่บนที่นอนของหลวงพ่อนะคะ แล้วพอทีนี้พอพาเขามาอยู่บ้านอ้อย มาเจอสมาชิกเยอะ เขาก็ยิ่งตื่น แล้วพอให้อยู่ในกรง โอ้โห กรงแทบพัง มันกระโดด มันพยายามที่จะหาทางออกให้ได้ คือแบบ โอ้โห คือดูแล้วว่าไม่มีความสุข แล้วมันเจ็บขาอยู่แล้วอะค่ะ ทีนี้ก็ ถ้าพอยิ่งไป กระโดดไปนู่นนี่นั่นในกรงก็จะยิ่งทำให้ เจ็บมากขึ้น เพราะนี่เบอร์เดินนั่นเดินสามขาหรอก แม่ก็เช็ดตัวให้นะคะ แล้วก็เอาเนี่ยค่ะน้ำมันกาหมาด น้ำมันสมุนไพรนะ ป้ายป้ายให้ก่อน รอไป พบหมอ เพียงแต่ว่าตอนนี้แม่กำลังรวบรวมงบให้ได้อีกสักนิดนะคะ เพราะว่า อ่า เวลา ไปหาหมอเนี่ย ถ้าอาการอย่างเงี้ย ส่วนมากหมอเขาจะเจาะเลือดด้วยอะค่ะ เพราะเขาสงสัยในเรื่องพยาธิเม็ดเลือดนู่นนี่นั่น จากประสบการณ์ที่พาเด็กๆไปอะนะคะ ส่วนค่ายาน่ะมันมีพอแล้วล่ะค่ะ แต่ถ้าเจาะเลือดด้วยอะมันจะไม่พอไง แม่ก็เลยแบบเออให้อุ่นใจสักนิดก่อนดีกว่า ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวพอไปถึงหมอ เงินค่ารักษาไม่พอนี่ไม่รู้จะไปวิ่งเต้นเอาตรงไหนไง แม่ก็เลยจำเป็นต้อง เอ่อ รอเวลาอีกสักนิดนึงอะค่ะ แต่คิดว่าเป็นวันนี้แหละ จะพาไปก็คือรอรวบรวมงบให้ได้อีกสักนิดอะค่ะ ถ้าเกิดว่า ท่านใดเมตตาน้องก็ช่วยสมทบค่ารักษาได้นะคะ ตอนนี้ก็ใช้นิทาให้ไปก่อน อย่างน้อยก็ที่แผลอะค่ะ แต่ว่ามันอยู่บน แล้วอ๋อว่าทำไมได้มาอยู่บนนี้ พอมันอยู่ในกรงแล้วมัน มัน มันโวยวายอะ มันไม่อยู่ แม่ก็เลยตัดสินใจปล่อย ปล่อยแล้วให้เขาเดินในบ้าน ให้เขาเลือกมุมของเขา มันก็เดินสำรวจนะ สำรวจไปสำรวจมา มันมาได้ตรงนี้ค่ะ <laughs> มันมาได้บนนี้ มันก็เลือกของมันเองขึ้นมาเองนะ แม่ไม่ได้มานั่นกับมัน แม่ก็ว่าเออเอา ถ้ามันอยู่แล้วมันคงคิดว่าเออ มัน มันไม่ยุ่งกับใคร มันคงจะ รู้สึกว่าปลอดภัยอะ ถึงได้อยู่ อันนี้ก็เป็นถุงที่ใส่ ขวดพลาสติกที่แม่ใช้แล้วนะคะ แม่ก็จะสะสมเก็บเอาไว้อะค่ะ สุดท้ายเขาก็เลือกขึ้นมาอยู่บนนี้ อ๋อ แล้วแม่ก็มีข่าวดีมาแจ้ง เอฟ ซี นะคะ เมื่อคืนนี้พระเพื่อนของหลวงพ่ออะค่ะ ที่สึกไปด้วยกันน่ะ บอกแม่ว่า เขาโทรมาบอกแม่ว่าหลวงพ่อติดต่อกลับมาแล้วนะคะ แล้วก็รู้ข่าวว่าก็คือไปตัดยางอยู่ที่บ้านของแกนั่นแหละค่ะ บ้านที่ว่าแม่ไปสอบไปสืบหานั่นแหละ แล้วก็ไม่ได้เหมือนกับว่าแกก็อยากกลับมาบวชนะคะ เท่าที่แกคุยกับพระเพื่อนน่ะ แต่ที่แกไม่ติดต่อมาที่อ้อยเหมือนแบบว่า คงจะมีเหตุผลอะไรอะค่ะ ที่ไม่ติดต่อแต่แกก็ถามถึงเด็กๆอะไรแบบนี้นะคะ พระเพื่อนของแกคือติดต่อกับอ้อยอยู่ไง พระเพื่อนแกก็เลยบอกว่า เออพี่เขาก็ไปดูแลอยู่ให้ข้าวให้น้ำอะไรอยู่แบบนี้ค่ะ คือแกก็คิดถึง แกก็ยังเป็นห่วงเด็กๆนะคะ ก็คิดว่า ไม่กี่วันคงจะได้เจอกันนะคะกับหลวงพ่อ คือแกก็มีแนวโน้มที่จะอยากจะกลับมาบวชต่ออะค่ะ เดี๋ยวถ้ามีข่าวดีอะไรยังไง เดี๋ยวแม่จะ อัปเดตให้ทุกท่านทราบอีกครั้งหนึ่งนะคะ แต่วันนี้ก็เดี๋ยวจัดการเรื่องเจ้าส้มก่อน มันดูหมิ่นหมิ่นเหม่ว่าจะตกนะ แต่มันไม่ตกอ่ะ <coughs> แม่ก็ไม่รู้จะจัดให้มันยังไงให้มันนอน มันก็พอใจจะอยู่ตรงนี้ เห็นไหมคะเนี่ย ถ้ามันไม่อยู่คือมันกระโดดลงแล้วไง